แถลงต่อสื่อมวลชน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้พูดถึงจะขอ เอา ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบสนามบิน สุวรรณภูมิกับสนามบินดอนเมืองนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังให้คนไปตรวจสอบสนามบินอื่นๆอีกด้วย ประเด็นก็คือว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั้น ได้ชี้แจงกับสื่อมวลชน แล้วก็ฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีว่า ประเด็นที่ของแพงมันอยู่ที่ต้นเหตุจากการที่ เจ้าหน้าที่การท่ากับผู้บริหารปล่อยปละละเลย ให้เอกชนซึ่งได้รับสัญญาเนี่ย เป็นผู้อนุญาตเนี่ยไปเรียกเก็บเงินแปะเจี๊ยะ เงินกินเปล่า และเงินจำนวนนี้ไม่ได้เข้ารัฐเลยแม้แต่บาทเดียว ผมไปตรวจสอบตัวเลขมาคร่าวๆนะครับ ไม่น้อยกว่า หกพัน ล้าน ที่เงินกินเปล่าจำนวนนี้ แล้วก็มีหลักฐานด้วยว่า
ไป
บริษัท ออกมาชี้แจง
แล้วก็
ว่ามีการเรียกเก็บเงิน
แล้วไปตัด
จริง แล้วก็อ้างว่าการเรียกเก็บเงินนั้นเนี่ย เพื่อเอาไปก่อสร้าง ร้านค้า แต่ในสัญญากับ เขียนไว้อยู่ในข้อหนึ่งสิบเจ็ดที่ผมเคยแจกสื่อมวลชนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผู้ที่ได้รับ อนุญาตให้เข้าไปค้าขายนั้นคือ ผู้ค้ารายย่อย
เริ่มไป
จะต้องก่อสร้าง
หา
สิ่งต่างๆพร้อมแบบแปลน
หา
ให้กับ
ไปห้างที่
บริษัท King Power ก่อน และ King Power ต้องนำไปเสนอให้การท่าเห็นชอบอนุมัติ โดยสรุปแล้วคือผู้ค้ารายย่อยจะต้องลงทุนเองทั้งหมด และต้องจ่ายค่าแปะเจี๊ยะทหารอีกด้วย อันนี้อยู่ในสัญญากับหลักฐานเลย เพราะฉะนั้นถามว่าแล้วทำยังไงต่อ ผมคงจะรวบรวมเรื่องนี้หนึ่งส่งให้ท่านนายก ไปแก้ไขปัญหากันเองแล้วกัน เพราะอำนาจหน้าที่ของท่านนายกจะไปสั่งรัฐมนตรีคนไหนไปสร้างภาพหรือไปทำจริงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ประเด็นที่สองถ้าไม่ทำอะไรเลยเราจะทำยังไง ผมเรียนท่านเลยนะครับ มีผู้ถือหุ้นรายย่อย ฟ้องแน่ ฟ้องเรียกเงินจำนวนที่เก็บแป๊ะเจี๊ยะคืนเอามากลับมาเข้ารัฐเสีย
ไกล
เราจะได้จัดให้เป็นระเบียบ
ไปเราวัน
อันที่สามก็คือว่าสัญญาเนี้ยทำแล้วผิดไหม ผิดครับ
ไปรถอะไร
วันนี้รัฐมนตรีที่ไปตรวจงานเนี่ย
มาก
ให้ไปดูสัญญาแล้วก็ไปดูพฤติกรรม แห่งสัญญาการกระทำกับสัญญาเนี่ยมันมีการขัดและผิดสัญญาแล้วสามารถ เพิกถอนสัญญายกเลิกสัญญาได้หรือไม่ ยกเลิกได้หมดเลย ผมเรียนว่าถ้ารัฐมนตรีที่ไปสร้างภาพแล้วไปตั้งคณะกรรมการนะแล้วรออีกสักสามเดือน แล้วก็ออกมาบอกว่าไม่มีอะไรหรือก็หายเงียบไปนะ เป็นมาแล้วนะงี้สิบปีเนี่ยเป็นมาอย่างนี้ตลอดเวลา ผมไม่อยากจะไปพูดถึงพวกคนที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงนะ เลยขออนุญาตว่า เราจะใช้ภาคประชาชนตรวจสอบแล้ว อันนี้คือ ลายที่ ในกลุ่มพวกเรา ภาคประชาชนที่จะเกิดขึ้นตามมาตรา หกสิบสาม รัฐธรรมนูญ คือรัฐจะต้องส่งเสริมให้มีการรวมตัวของภาคประชาชน ในการชี้เบาะแสและป้องกันและปราบปรามการทุจริต เพราะฉะนั้น ลายนี้จะทำหน้าที่คือชี้เป้าการทุจริตไม่ว่าเรื่องไหน ไม่ได้เกี่ยวเครื่องไม่ได้เกี่ยวกับสนามบินก็ทำได้ เกี่ยวกับเรื่องทุจริตก่อสร้างทางรถไฟก็ทำได้ เกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตเรื่องการเอาเงินไป ซ่อมแซมแหล่งน้ำแล้วไม่ทำแล้วปล่อยน้ำท่วมก็ส่งข้อมูลมาได้ เราจะใช้ข้อมูลอันนี้ส่งถึงผู้บริหารโดยตรง ถ้าท่านไม่ทำอะไรก็ประจานพวกท่านอยู่อย่างเงี้ย แล้วเราจะรับผิดชอบ ควบคุมให้อยู่ในกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นเดิมทีจะเปิดเป็นเพจ ของ Facebook มันควบคุมไม่ได้ แล้วมันจะกลายเป็นปัญหาเรื่องของการเอาเรื่องเท็จมากล่าวหากันมันจะไม่ดี เพราะฉะนั้น ไอ้ตัวลายตัวนี้จะควบคุม ก่อนที่จะเอาข้อมูลนั้นส่งออกให้สาธารณะ และส่งให้ท่าน ที่มีอำนาจ จัดการแก้ปัญหาต่างๆ แล้วส่งโดยตรงกับส่งให้สังคมรับรู้ นะครับ อันนี้จะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบสาม ขณะนี้มีอยู่คณะหนึ่งที่กำลังจะทำเรื่องนี้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบสาม คือพลเอกพจุลตามประทีป ได้ตั้งคณะทำงานโดยใช้คณะอนุกรรมาธิการ ของ อดีตสปท มาเป็นตัวรันงานตามมาตรา หกสิบสาม คือ ใช้ภาคประชาชนขับเคลื่อนในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ส่วนรัฐบาลจะทำยังไงก็ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ก็จะทำหรือไม่ทำตามมาตรา หกสิบสาม เนี่ยมันเป็นหน้าที่รัฐบาลต้องไปจัดตั้งส่งเสริมให้ภาคประชาชนมีความรู้ แล้วก็เข้าใจถึงพิษภัยของการป้องกันและการการทุจริตคอร์รัปชัน และบ่งบอกให้วิธีการรู้ข้อกฎหมายว่า จะป้องกันและปราบปรามอย่างไร โดยให้ภาคประชาชนมีอำนาจในการชี้เบาะแส และอีกทั้งภาคประชาชนขณะนี้ได้มีการดำเนินการไปพัฒนาตัวเองไปอีกขั้นนึงแล้ว สามารถนำเรื่องขึ้นฟ้องต่อศาลเองได้ เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลไม่ทำอะไร ปปช.ไม่ทำอะไร ไม่ว่าเรื่องอะไรแล้วแต่ กลุ่มนี้จะเอาเรื่องขึ้นฟ้องต่อศาลเองได้ เพราะฉะนั้นผมเรียนให้สื่อมวลชนทราบว่า ผมว่าอันนี้เป็นนิมิตหมายดีที่ภาคประชาชนปฏิรูปตัวเองแล้ว แต่รัฐบาลขณะนี้กับหน่วยงานองค์กรอิสระยังไม่ปฏิรูปตัวเองก็ ก็ลองดูแล้วกันว่าภาคประชาชนจะว่าอย่างไร นะครับ พอหลังจากอันนี้ยังไม่ได้เปิดเผยนะครับ ผมให้ดูตัวอย่าง เรื่อง อาหารเนี่ยมันมีส่งเข้ามาทุกวัน ที่สนามบิน ตั้งแต่วันแถลงข่าววันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนี่ยแทบจะทุกวัน ไอ้ที่ภาพที่เอามาให้ดูเนี่ย เอ่อ เราได้ให้คนเข้าไปตรวจสอบความเป็นจริง นะครับว่าจริงหรือไม่ ก็เป็นจริงเมื่อวานนี้นักข่าวไปเดินคู่กับรัฐมนตรีผมให้ไปถ่ายรูปมาอีกชั้นหนึ่ง ว่าจริงหรือไม่ก็บอกเป็นจริงอย่างที่รูปที่ถ่ายไป เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เขาก็ไม่แยแส ไม่ได้แก้ไขแล้วก็จะอ้างว่ายังทำถูก สัญญาอยู่นั่นนะ มันมีที่ไหนครับก๋วยเตี๋ยวชามนึงสองร้อยห้าสิบบาท ก็บอกว่าสัญญาให้ทำได้ก๋วยเตี๋ยวชามสองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็เรียนนะครับว่าตรงนั้นเนี่ยในพื้นที่สนามบินเนี่ย ชั้นสามชั้นสี่เป็นพื้นที่ ที่มีการประมูล ชั้นสองเป็นพื้นที่ของมาสเตอร์ไมล์ของคุณอัศวินอังคศิริ อะไรที่เป็นเจ้าของโรงแรม อยู่ตรงดอนเมืองเนี่ยทางไปดอนเมือง อันนั้นเป็นร้านค้าอาหาร สวัสดิการนะ ไม่ได้ไม่ได้ประมูลหรือว่าไปขายทั่วไปนะเป็นเป็นการขออนุญาต ใช้พื้นที่เพื่อขายแก่เจ้าหน้าที่ของการท่าอากาศยานหรือเจ้าหน้าที่ของตม.หรือเจ้าหน้าที่ที่ไปทำธุรธุรกรรมอยู่ในสนามบินและชั้นล่างสุดเนี่ยเป็นของสหภาพ เป็นรายได้ของสหภาพเขาเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยก็จะบังคับให้ขายเท่ากับราคาตลาด นั้นก๋วยเตี๋ยวชามนึงอาจจะเป็นห้าหกสิบบาท แต่ข้างบนเนี่ยจะชามนึงสองร้อยกว่าถามว่าทำไม แพงขนาดนั้นมันปรากฏเป็นหลักฐาน หลักฐานชัดเจนว่า คุณไปเก็บแปะเจี๊ยะเขาขนาดนี้เขาไม่ขายยังไงไหวอะ แล้วค่าเช่าเนี่ยผมเอาวันนี้เอามาให้สื่อมวลชนดูคุณผู้ชมไม่เคยเห็นนะครับใครในประเทศนี้ก็ไม่เคยเห็นเนี่ยผมก็จะเห็นเหมือนกันเนี่ย ค่าเช่า ท่านจะเห็นนะครับว่าค่าเช่าเนี่ยที่ที่ตั้งกันอยู่ตรงเนี้ย มันมันไม่ได้แพงนะ รัฐเนี่ยเก็บคือการท่าเนี่ยเก็บไม่ได้แพงนะครับ จะเห็นว่าค่าเช่าต่อตารางเมตรเนี่ยร้านสินค้าสุขภาพอาหารความงามตารางเมตรละห้าร้อยบาทพื้นที่ไม่เกินหกสิบตารางเมตรเขามีอยู่ในท้ายสัญญา อาหารเครื่องดื่มแปดสิบเอ็ดตารางเมตรเต็มที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเห็นไหมอาหารและเครื่องดื่มห้าสิบห้าตารางเมตรนี่เขาบอกเลยของรายไหนรายไหน จะเห็นว่าเก็บค่าสี่ห้าร้อยบาทเอง ถ้าถ้าคุณทำตามสัญญานะ มันก็ไม่ได้แพง มันก็สามารถจะขาย ในราคาที่กำไรพอสมควรได้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากอะไรเกิดจากการปล่อยปละละเลยและปล่อยให้มีการเรียกผลประโยชน์เกินจากความเป็นจริงของสัญญาและผลประโยชน์นั้นอยู่กับใครไปอยู่กระเป๋าใครอันนี้น่าติดตาม อยู่ในมือเอกชนคนเดียวหรืออยู่ในมือของคนที่มีอำนาจดูแลตรงนั้นหรือรัฐมนตรีเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่ต้องไปติดตาม เพราะเงินไม่จำนวนไม่ใช่น้อยแต่ละปีเงินจำนวนนี้เป็นแปะเจี๊ยะที่เกิดขึ้นจาก บนทรัพย์สิน ของที่ดินรัฐ เงินภาษีจากการที่เอาเงินภาษีไปสร้างแสนสี่หมื่นเจ็ดพันล้านแต่ให้บุคคลภายนอกกับข้าราชการบางกลุ่มไปฉกฉวยหาโอกาส เก็บผลประโยชน์ใส่ตัวเองมันเป็นไปได้ยังไงประเทศไทยมันเดินมาถึงจุดนี้ด้วยด้วยความด้วยความอดสูได้ยังไงแล้วอยู่ในยุคปฏิรูปสามปีมาผมพูดเรื่องนี้มาสองปีกว่านายกรัฐมนตรีรู้เรื่องนี้ดีตลอดวันนี้ยังมาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น คำถามนายกรัฐมนตรีปฏิรูปตัวเองทันทีอะ ปฏิรูปความคิดตัวเองทันทีอะจะเอายังไงกับเรื่องการเดินไปข้างหน้า แค่ปัจจุบันองค์กรเดียวคือสนามบินยังแก้ปัญหาไม่ได้ผมไม่เชื่อว่านายกรัฐมนตรีจะทำได้เรื่องทั่วประเทศ แล้วผมไม่เชื่อเลยว่าเรื่องรถไฟ จะไม่มีทุจริตเป็นหมื่นหมื่นล้าน เยอะเรื่องรถไฟนี่จะตามหลังมา ว่าใครไปเกี่ยวข้องบ้างทำไมถึงจะมีเงินได้ถึงสองสามหมื่นล้านเอามาใช้ทางการเมืองหรือไม่เดี๋ยวต้องตามดูกันอีกที แค่สนามบินยังแก้ปัญหาไม่ได้แล้วอย่างอื่นจะไปแก้อะไร ขนาดเป็นพื้นที่ที่ไม่มีการแข่งขันเป็นความมั่นคงของรัฐรัฐเป็นคนควบคุมดูแล ยังควบคุมไม่ได้ คำถามว่า มันมาเฟียข้างนอกไหนเนี่ยไปทำอ่ะ ยกเว้นมาเฟียที่มีอำนาจ ใส่อำนาจรัฐเท่านั้นเอง อันนั้นก็ขออนุญาตว่า ถ้าตามสัญญาตามหลักฐาน ไม่ไม่แพง รัฐไม่ได้เก็บแพงแต่มีการเก็บนอกบัญชีนอกสัญญาและเงินนี้ไปสู่กระเป๋าใครทำให้ต้นทุนในการขายของรายย่อยแพง และเสื่อมเสียต่อประเทศไทยที่ต่างประเทศเอาไปด่าไม่รู้กี่ครั้งแล้ว เข้าไปสนามบินยิ่งกว่าเข้าไปห้างสรรพสินค้าเดินกันแออัดยัดเยียดกันไปหมดเลย มีแต่ร้านค้าเต็มไปหมดเลยทางเดินแทบจะไม่มีเลย อะไรอย่างเงี้ย ปกติมันไม่ต้องเดินไกลมันต้องมีรถวิ่งส่งได้รถวิ่งไม่ได้มันมีแต่ร้านค้ากีดกั้นไปหมดเลย ก็เรียนท่านอย่างนี้นะครับว่าเรื่องนี้มัน มันน่าอดสูคือว่า ท่านนายกเคยเป็น กรรมการบอร์ดของธนาคารแห่ง ธนาคารทหารไทย วันนี้ธนาคารทหารไทยไม่กล้าสู้ราคาแปะเจี๊ยะที่สนามบิน สุวรรณภูมิ ต้องถอยออกมา นายกรัฐมนตรีเคยเป็นกรรมการบริหารบอร์ดทหารไทยและทหารไทยเนี่ยคือผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ ผู้ถือหุ้นน่าจะเป็นรายใหญ่ด้วยมั้งของธนาคารทหารไทย ท่านนายกเข้าไปในนะ ตัวแทนของทหารบก คำถามว่าถ้าเกิดรู้อย่างนี้แล้วเนี่ย มันเก็บแป๊ะเจี๊ยะ แล้วท่านจะไปถามใคร แล้วรัฐมนตรีที่นั่งอยู่ ก็เคยเป็นบอร์ดอยู่ รู้อยู่แล้วว่าอันนี้มุ่งเอาแต่ประโยชน์ ส่วนตัวไม่ได้นึกถึงประโยชน์ประเทศชาติ แล้วก็ไม่นึกถึงการบริการ ของภาคประชาชนที่จะต้องเข้าออก และก็นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวประเทศไทย เห็นแก่ได้เห็นแก่ประโยชน์ตัวเองเป็นที่ตั้ง ทั้งหมดเนี่ย ผมฝากให้เป็นข้อมูล ที่จะต้องเอาไปแก้ไขกันละและจะดูที่ว่าถ้าเกิดท่านไม่ทำพวกผมภาคประชาชนจะจัดการไงกับท่าน เดี๋ยวได้เห็นกัน นะครับ อันนี้เรื่องที่หนึ่ง ประการที่สอง